วาเลนไทน์ปีนี้พี่เปิ้ลพาไปเที่ยวน้ำตกโตนพร้าวจังหวัดกระบี่กันค่ะ ไปกันเลย Happy Valentine
น้ำตกนี้นะคะจะอยู่ในสวนปาล์มนะทุกคน แต่ว่าถ้าเป็น จี พี เอส อ่ะ จี พี เอส มันจะพาไปทางเก่า ซึ่งวนไปเมื่อกี้ฉันหลงกับพี่เปิ้ลไปโน่นในในสวนมะพร้าวของจริง เออ ทางใหม่ที่เขาทำมันจะเป็นถนนคอนกรีตก่อนนะ คือมันจะมีป้ายอยู่ปากซอย เมื่อกี้ก็ลืมถ่าย เดี๋ยวจะถ่ายตอนขากลับไปดูว่า น้ำตกโตนพร้าวคือเล็กมาก ป้ายคือเล็กมากแก เออ อย่าลืมนะก็คือมันต้องเข้าถนนคอนกรีตมาก่อนนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงแต่คือมันเป็นน้ำตกที่อยู่ในสวนปาล์มแต่มันเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานทานบกธรณีนะคะ ทุกคนค่ะ พอเลยถนนคอนกรีตมานะคะ ทุกคนค่ะ มันก็จะเป็นถนนลูกรังต่อนะจ๊ะ เป็นถนนที่ว่าอยู่สร้างอยู่ในสวนปาล์มน้ำมันนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งฉะนั้นเออถ้าใครเป็นรถเก๋งที่แบบต่ำๆหน่อยก็คือเป็นแบบรถเก๋งโหลดหรืออะไรพวกนี้ก็คือพยายามพารถกระบะรถยนต์ที่ยกสูงหรือเป็นมอไซค์เข้ามานะคะ ทุกคนค่ะ มันจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะช่วย save กันรถเราเสียหายเนาะทุกคนเนาะแต่อันนี้ก็คือทางเข้าก็จะประมาณนี้เลยจ้าทุกคน นี่บรรยากาศอยู่ในสวนปาล์มเลย ข้างหลังเป็นภูเขา มีร้านขายของ
จากตรงไหนเนี่ย
ตรงไหนได้เลยที่ร่มๆอ่ะตรงนี้ก็ได้ปะบนนี้ก็ได้อ่ะโน่นมีร้านขายของอยู่หนึ่งร้าน
ตรงนี้ก็ได้
เออ ในที่สุด ในที่สุด ฉันกับพี่เปิ้ลก็มาถูก ในที่สุดเราก็มาถึง ฉันนึกว่าฉันจะมาผิดอีกแล้ว แต่ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะทุกคน บรรยากาศก็คือเหมือน feel อยู่ในสวนปาล์มอะทุกคน เออ เนี่ย เราก็มีร้านขายของ เป็นร้านขายน้ำขายไก่ย่างส้มตำอยู่หนึ่งร้าน อ่ะ เดี๋ยวแพนไปให้ดู
ต้องถามเขาดู
อะไรอะ ถามว่า
นะนี่ส้มตำเนี่ยเห็นไหมของแท้เลย
เดี๋ยวเราไปปูปูให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาซื้อส้มตำ
ไปป่วยเสร็จยังนะ
ใช่ นี่ มีร้านส้มตำอยู่เจ้าเดียวเลยจ้ะ
เจ้าเดียวจ้า
เจ้าเดียวจ้า เดี๋ยวออกมา
ค่ะ
ค่ะ อัน อันนี้คือมันเปิดนานหรือยังอะคะ
ถ้าว่ามันมีคือมันมีตั้งนานตั้งแต่นู่นแหละ มีตั้งแต่
อ๋อ
แม่ค้ายังมีลูกตัวประมาณเล็กๆอ่ะ
ค่ะ
มันมีมันตั้งแต่นู้นแหละเพราะว่าแม่ค้าเป็นคนในนี้ไง
อ๋อ
อ๋อ
แม่ค้ามาเที่ยวมาก่อนพาลูกมาอาบน้ำทางประมาณนี้เด
เข้าไปไกลไหม
ไม่ไกลนี่ก็ถึงแล้วไง
เดินก็ถึงแล้วโน่นไงได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว
อ๋อ
แต่เมื่อกี้พวกเราหลงไปทาง
นั่นเลย
อ๋อเดี๋ยวเรามาซื้อของกินไปนั่ง
เก่าโน่นจีพี เอส
กินได้เลย
กินอะไรได้
ได้ นี่
ค่ะ
ใช่ไหม
ไงก็เลยพาเสือมานี่ไง
เออเออ
เพราะว่าแม่ค้าพาลูกมาเที่ยวเมื่อก่อนเดินมา
ค่ะ
แต่ว่าที่อาบน้ำคือมันสบายมันเย็นเย็น
เดี๋ยวหนูออกมาซื้อ
สั่งไว้ก่อนไหมล่ะเดี๋ยว
มาก
เออเออเดี๋ยวออกมาเอาก็ได้
เขาได้ทำไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปถึง
เอาตำแตงปลาร้าหนึ่งค่ะ
ทำแตงปลาร้าหนึ่ง
ค่ะ แล้วก็ตำตำซั่วหนึ่งปลาร้าเหมือนกัน
ตำทั่ววันนี้ขนมจีนไม่ได้เอามานะคะ
ไม่ไม่เป็นไรงั้นเอาตำแตงอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ปลาร้าหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวข้าวเหนียวหนึ่งกับไก่ย่างสอง
อ๋อปลาร้าไม่มี
ปลาร้ามี
ปลาร้ามีนี่ไงนี่นี่เป็นแพ็คอยู่เนี่ย
ปลาร้ามี
แล้วเห็นว่าอะไร
ไม่ถ้าตำซั่วคือต้อง
ซั่วมันต้องใส่ขนมจีนขนมจีนไม่มี
ใส่ขนมใช่
อ๋อ
วันเนี้ย
ขนมจีนไม่มี
อ๋อแม่ค้าหยิบ
ใส่ยัง
แม่ค้า ปกติก็คือไม่ค่อยจะเอามาเส้นเพราะว่าถึงเวลามันจะเสียมันเวลาลูกค้าไปกิน
เสีย
อ๋อใช่ใช่มันร้อนเนาะช่วงนี้
เดี๋ยวก็มันมัน มันนี่เดี๋ยวมันเสียลูกค้าอีก
ไก่ย่าง
เลยเอาที่แม่ค้าสบายใจดีกว่า
ไปถ้างั้นเดี๋ยวเราไปหาที่ก่อน
อ๋อแล้วขยะเดี๋ยวก็เอามาทิ้งที่
ใช่
ที่นี่อ๋อ
เอามาให้แม่ค้าเลยกินเผ็ดไหมคะ
ไป เผ็ดค่ะเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเดี๋ยวหนูออกมาเอาเดี๋ยวหนูออกไปหาที่แป๊บ นี่ หน้าทางเข้าก็จะเป็นอย่างนี้เลยจ้ะอุ้ยน้ำใสมากปะ โคตรใส อันนี้ทางเข้านะทุกคน
มาถึงหลังก่อน
แต่คือน้ำใสมาก
ฉันแรกแต่ไม่รู้ว่ามาถึงแล้ว
เดี๋ยวนะ
เธอมาลืมรองเท้าไว้เหรอ
มาถึงแล้วจ้า ป๊าเรามาถึงกันแล้วเนาะ
อือฮึ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ฉัน ฉันอันนี้ก่อน ทางเข้าก็เป็นประมาณนี้เลย ป๊า ป๊ารอด้วย มาถึงแล้วป๊า น้ำตกน้ำตกโตนพร้าวจ้าอุทยานแห่งชาติธรณี อุทยานแห่งชาติธารบก ธรณีเออ <coughs> นี่ค่ะ พอเราเข้ามาจากทางเข้าแล้วนะ ก็คือถึงเลย ก็คือถึงเลย โอ้โหป๊า น้ำโคตรใสเลยอะ
นะ
น้ำโคตรน้ำใสมากเธอ มันเป็นแบบ
เรียกเงินทั้งรองเท้าเลย
ก็เดินไปดิ มันเจ็บเท้าไง
นี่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 
น้ำใสเห็นตัวปลา ดูดิ
เดินทางนี้เหรอ
ไปเลยเออ นี่เด้อ น้ำความน้ำใส ป๊า ตรงนี้เรา ความน้ำใส แล้วเย็นเจี๊ยบ เย็นเจี๊ยบ ธรรมชาติสุดๆคือแบบ
แล้วค่อยขึ้นไปเรื่อยๆ
ธรรมชาติสุดๆจริง โคตรน้ำใสอะเธอ
ปลาปลาปลาเสือ นี่ปลาเสือทั้งนั้นเลย
วางเก้าอี้แถวนี้ก็ได้ปะ
เล่นน้ำ เดิน เรือตักอะไร
ตรงนี้มันเป็นแบบสไลด์ลงไปได้ อันนั้นเลยไม่ไม่เลย บรรยากาศน้ำตกโตนพร้าว โอ้โห อ่า คือน้ำใสมาก ไป ไป กลับไปหาพี่เปิ้ลกัน โอ้โห เอาจริงคือน้ำใสเห็นปลา น้ำคือใสเห็นปลาเลยนะ เห็นปะ ความใสของน้ำ ให้ทุกคนดู เนี่ย น้ำตกจะอยู่ตรงโน้นนะ น่าจะเป็นจุดที่ลึกที่สุด แล้วก็เดินมาเรื่อยๆก็จะเป็นแบบว่า นี่ เป็นแอ่งเป็นธารลงไปเรื่อยๆอ่ะ แต่ว่าโอ้โห หินเยอะมาก <laughs> ปวดอ่ะ ปวดเท้าอ่ะ เธอ อาจจะเพราะมันมีหินข้างใต้หรือเปล่า มันเลยปวด เดี๋ยวจะเดินตามไปถ่ายพี่เปิ้ลกัน แต่เนื่องด้วยหินมันเยอะเราก็เลยต้องใส่รองเท้าเดิน เพราะว่าไม่งั้นเราจะเจ็บเท้ามาก ไหนจ๊ะ เธอความใสของน้ำ ที่เห็นป้า เอาไง ดูพี่เปิ้ลดูพี่เปิ้ล ฉันก็คือเดินแบบยุกอย่างยุกอย่าง ป้า <laughs> เป็นไง ปีวิลเลจสุดๆ น้ำคือใสมาก
ตรงนี้ยังเป็นที่เรียบ
มันไปไม่ได้แล้วน้องก็บอก
ว่าไงอ่ะ
เพราะมันเป็นป่าแล้วไง
น้ำใสไหลเย็นถึงตัวปลา นี่
เย็นของจริง
เอาไปได้เห็นว่าจะอาบน้ำ
<laughs> นี่น้ำตกน้ำตก ใส่ของจริงไหมคะ ใส่จริงๆไหมคะ นี่ จะอาบน้ำนี่แหละ แต่เดี๋ยวแป๊บนึง จะวนถ่ายป้าก่อนไง ดูนะ
ไม่ขึ้นเดี๋ยวเป็น โอเค
<laughs> ป้า ป้าถ่ายรูปหน่อยป้า อ่า พี่เปิ้ล เป็นไง น้ำตก โตนพร้าวก็คือน้ำใสไหลเย็นของจริง
นี่คือ ไป
เย็น
เดี๋ยวมันจะไปจะไป
ทำยังไง
นั่นมัน ต้ม
เอา
แม่น้ำ
ไม่ได้
แล้วพี่
ไม่ได้
ต้องแข็ง ค่ะแล้วนะ แขนก็จม แขนไหม ใช้หมดมาให้มันอยู่เอาตีขาดิ
อ๋อนี่ไงว่ายน้ำ เฮ้ยป้า ป้าถ่ายให้หน่อยดิ
ดำน้ำลงไปเลยหัวได้เปียก
จริงเหรอ
อืม เอาว่ายน้ำ เอาดำน้ำ
ป้าว่ายน้ำนะ
เอาดำน้ำลงไปอีกไม่ต้องหายหายใจทางปากเอาลงไป
ป้าว่ายน้ำ ว่ายน้ำ อุ้ย อุ้ยป้า ว่ายน้ำทำไมฟ้าเย็นอย่างนั้นอะ
อ้าวไปไป
น้ำใสมากทุกคนแบบ ป้ามือสั่น คนถ่ายทำไมมือสั่นคะ ความใสของน้ำ เป็นไงคะ เย็นไหมคะ เย็นไหมคะ เลอสั่นเลย ฮะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค ความน้ำใสนี้เอาป้าถ่ายให้น้องด้วย เดี๋ยวน้องเดินแล้วป้าถ่ายนะ
ถึงเสื้อหน่อย แล้วทำไมไม่รูดตรงนี้อ่ะ
เป็นไง ป้า ฟ้า bye bye หน่อย สบายไหม นอนลงไปเลย นอนลงไปเลย
เอาน้ำไม่พัดแกแน่
นั่นไง
ในน้ำพัดฉัน
น้ำเข้าตูด
นั่นเลยสิเข้าสู่และสะอาด
เอานั่งมา นั่งมา นั่งมา นั่งมาดิ
แน่ได้แล้ว
มันเป็นกล้องเลนส์ซูมอ่ะ อยากนอน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อุ๊ย
อย่าพัดแก
อ่ะ โอ๊ย
บ้าเลย
อ้าว
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย เอาไปเลย ลอยด้วย ลอยได้เลยเหรอ
น้ำเย็นไหมเนี่ย
สบาย
อะ
เออลอยได้เลย
บ้า เธอหลังจากที่เขาเล่นน้ำจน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 เหนื่อยแล้วเหมือนเด็กอะเธอหิวก็เลยต้องมากินส้มตำ <laughs> สนุกมาก แอปเปิลเลียวทำท่าเท่ๆหน่อย โอ้ <laughs>
นั่งขัดที่กัน
น้ำใส